ไปที่ เอาแล้วยัง เอาไลฟ์สุดท้ายแล้ว
เออ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเซ็นทรัลทำให้เราเป็นใจครับ ผมนับมาแล้วนะ มีทั้งหมดร้านมิชลิน ยี่สิบเอ็ด ร้านในชั้นเดียว
ใช
แล้วก็โซนเนี้เป็นร้านมิชลินทุกร้าน
่
ให้คุณเลือกได้เลย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กับร้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่นี้นะ ร้านอ้วนหมัดเต่ง อ้าวสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะเป็น marketing ของร้านในอ้วนเย็นตาโฟบัตเต็งเสาชิงช้านะคะก็เป็น
เอามา มาจากเสาชิงช้าพี่
ใช่ต้นตำรับเป็นร้านต้นตำรับเลยที่
เอ่อ
เสาชิงช้าเรามีอายุมามากกว่า ห้าสิบห้า ปีแล้วนะคะปีนี้ ห้าสิบห้า ปีแล้วที่เราอยู่คู่คนไทยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเราเป็นแบรนด์เย็นตาโฟเจ้าแรกเลยที่เอาบะเต็งมาใส่ในเย็นตาโฟค่ะทำให้เป็นเมนู
อ่า
signature หลักของทางร้านเลยแล้วก็ทุกคนนิยมกินร้านเราเป็นหลักฮะ
อ่าแล้วเริ่มมีร้านเย็นตาโฟอื่น่เริ่มมาใช้กัน
ใช อ่าแล้วก็
เมนูเด็ดๆเมนูอะไรบ้างครับ สักสามสี่เมนู
แน่นอนว่าเมนูเด็ดของเราเมนูเด็ดของเราอย่างแรกเลยคือเย็นตาโฟบะเต็งฮะเป็นเส้นใหญ่ซึ่งมีเราเป็นเย็นตาโฟที่มีรสชาติจัดจ้านนะฮะกินแบบคนไทยชอบฝรั่งชอบฮะ
อ่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะ
และอย่างใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็น เรียกว่าเป็นตอนนี้กลายเป็นแบบเป็นเมนู top top ที่แบบชาวต่างชาตินิยมเลยฮะ
อ่าตอนนี้นายอ้วนมีกี่สาขาเราเยอะมากเลย
อ่า อ๋อต้องต้องบอกว่าเนี่ยเป็นสาขาที่ จะเป็นสี่สิบสามแล้วจะจะตอนนี้ใกล้เป็นสี่สิบห้าสาขาแล้วฮะ
อ่าโอเค
อ่า
อ่ะตอนนี้ได้รางวัลมิชลินกี่ปีแล้วครับ
มิชลินของเราสี่ปีซ้อนนะฮะที่ได้รับการยอมรับฮะ
สี่ปีซ้อน อ่ะ อย่าลืมนะครับ วันนี้มาเจอกันได้ที่วันแรกเลยปะ
อ่า วันแรกเลยฮะเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
แอล เจ มีโปรอะไรพี่
วันนี้มีโปรฉลองเปิดสาขานะฮะเจ็ดวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบกันยายนเรามีโปรชามที่สองลด
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะฮะ
ลดเยอะมากได้กำไรไหมเนี่ย
ลดเยอะมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังบอกไม่หมดเลยยังมีเมนูที่แนะนำอีกอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ถ้ามาในอ้วนห้ามพลาดเลยเดี๋ยวต้องมากินลูกชิ้นกุ้งทอด
ลูกชิ้นกุ้งทอด
อ่าเป็นแบบไม่มีที่ไหนทำเหมือนของเราเลยของเราแบบทอดสดๆร้อนๆเลยแล้วก็แบบเนื้อกุ้งเน้นๆกัดเต็มคำจิ้มกับน้ำจิ้ม
เด้งเด้ง
แบบโดยเฉพาะของเรานะฮะอร่อยมากแนะนำเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเย็นตาโฟหม่าล่าอ่าสำหรับคอที่แบบว่าชอบกินหม่าล่าต้องมาลองเย็นตาโฟหม่าล่าของเราเลยเพราะว่าไม่มีที่ไหนทำมีเจ้าเราที่เราทำเลยฮะเจ้าแรก
อ่า อ้าวอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับนายอ้วนบัตเต็งไม่ต้องไปถึงเสาชิงช้าแล้วอ่า
อ่าใช่ มาที่นี่เลย
ขอบคุณมากเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันดีกว่าขอบคุณนะพี่อ้าวไปร้านต่อไปเลย ร้านหมี่บ้านเองเนอะ หมี่บ้านเอง แหม่ เชฟเรามาพูดกับเราด้วยนะตอนเนี้ย เขาได้จะวุ่นอยู่ หมี่บ้านเอง เอ้า สวัสดีครับ หมี่บ้านเองสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะเชฟเจซีมานาแก้วแท้นะคะเป็นเชฟของนารากรุ๊ปค่ะ
เออ
ตอนนี้นะคะนำหมี่บ้านเองนะคะ มาเสิร์ฟความอร่อยในแบบฉบับของโคราชแท้ๆที่นี่เลยค่ะ ที่
เมนูอะไรเด็ดๆอ่ะขอสักสามเมนูสามสี่เมนู
เด็ดจริง หมี่โคราชค่ะหมี่โคราชบ้านเองเลยค่ะ ก็คือตอนนี้เราจะมีหมี่โคราช หมี่โคราช หมูย่างนุ่มๆละลายในปาก
อ่า
เพราะว่าเป็นหมูย่างที่เอาไปย่างแล้วก็ใส่กับซอสโคราชที่
อ่า
หากินไม่ได้ที่ไหนที่นี่ที่เดียวค่ะ รับรองว่าแต่ละชิ้นที่กินเนี่ย โอ้ยแล้วมันละลายออกมาแบบกินแล้วฝันถึงเลยค่ะ
อ่าเมนูต่อไป
เมนูต่อไปเป็นส้มตำโคราชบ้านเองอันนี้ความพิเศษอยู่ที่เราจะ
อ่า เอ๊ะเดี๋ยวทำไมพี่มาจากโคราชแล้วแบบมีแต่วัตถุดิบโคราช
อ้าวก็บอกแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นร้านบ้านนอกเข้ากรุงที่เอ่อคุณจอมคุณพี่จอมผู้ก่อตั้งร้าน
อ๋อ แต่ว่าร้านแรกๆอยู่แถวโคราช
no เขาเป็นคนโคราช
no อ๋อ
แล้วเขามีความเอ่อคุณแม่เป็นคนโคราช
supply มาจากโคราชเลยเออ
ประมาณนั้นเลยทุกอย่างมาจากโคราชเลยค่ะ ความรักของคุณพี่จอมกับคุณแม่เกิดขึ้นที่นั่น
อ่า
คุณแม่พบคุณพ่อที่นั่น
อ่า
แล้วเขาก็เอ่อพอ
เกิดที่โคราช
เกิดโคราชพอมีลูกที่โคราชลูกมาเรียนกรุงเทพเอาอาหารมาให้
<laughs> โอเค อ่า
ลูกกินลูก
เอากลับมาเมนูสองครับพี่
อ่าเมนูสองเป็นตำโคราช
เออ
อ่า เมื่อกี้ค้างไว้ตำโคราชของเราเนี่ย น้ำตำน้ำส้มตำของเราเด็ดมากนะคะ แล้วก็
อ่า
ของเราเป็นส้มตำ shake ด้วย shake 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 ใช่
ส้มตำ เช็ค
ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
โอ้โห โอเควันนี้เปิดวันแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ เปิดวันแรกแล้ว
โอเค คือผมงงมากเลยอ่ะผมเจอร้านไม่ใช่เนี่ยเรียงกันทั้งหมดสิบสามร้าน
ค่ะ
ตกใจเลยอ่ะ
ไม่ต้องตกใจเพราะว่าที่นี่เนี่ยความพิเศษของเขาเขาคือเขานำร้านระดับมิชลินให้
เออ
คนสามารถมาที่นี่แล้วก็มาเลือกได้เลยนี่ทั้งแถบ
ส่วนใหญ่ร้านที่นี่ได้รางวัลหมดนะวงในเปิดพิสดารอะไรพวกเนี้ยนะ
ส่วนใหญ่ใช่ ถ้าเขาไม่เอามาคุณอยากจะกินคุณต้องไปที่โน่นไปที่นี่นะเห็นไหมมีภูเก็ตมั่งไปเสาชิงช้ามั่ง
เออ ไปแบบเหนื่อยมากหลายเมืองมันรวมกันที่เดียวเลย
เออไปนี่รามอินทามระนี่มาที่นี่ที่เดียวเลย จบเลย
เอาโอเคฝากร้านนิดหนึ่งครับ
ฝากร้านนิดนึงนะคะหมี่โคราชนะคะ หมี่บ้านเอง by บ้านนอกเข้ากรุงนะคะนำเมนูมิชลินที่ได้รางวัลมิชลิน สอง ปีซ้อนนะคะ จากร้านบ้านนอกเข้ากรุง มาเสิร์ฟให้คุณถึงใจกลางเมืองที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนี้ค่ะ
ขอบคุณครับอ่าไปร้านต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำเวลาร้านมันเยอะมากเลยสวัสดีครับโอ้ร้านต่อไปโอ้โห
ยินดีค่ะ
ขอแนะนำตัวนิดนึง ครับ
ครับ ชื่อบอยกฤษพลนะครับ เจ้าของร้านคนชงคนปรุงครับผม
โอเคมาร้านคนชงเนี่ยต้องกินเมนูไหนอ่า
ร้านคนชงคนปรุงนะครับ เมนูแรกเลยครับ ต้มบ๊วยกระเทียมดองหมูสับครับ
อ่าเป็น
ครับ ตัวนี้ต้มบ๊วยเรา
ออก
อ่าจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ มันจะใช้อ่าบ๊วยดอง มันจะมีความเค็มครับ แล้วก็มีความหวานของกระเทียมดอง แล้วก็มีเปรี้ยวปลายของมะนาวครับผม เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูบะหมี่ผัดฮ่องกง
อ่า
ผัดกะเพราครับผมครับ เมนูนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยความเป็นจีนเข้ามาด้วยกันครับ แล้วก็แถมแล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่สามตัวเลยครับผม
เป็นแบบออกแนวฟิวชั่นปะ
ออกแนวฟิวชั่นไทยจีนเลยครับผม
เออ ร้านจริงอยู่ไหนพี่
อ่าร้านจริงอยู่ที่ปากซอยอินธรรมระสามถนนสุทธิสารครับ
อ๋อสุทธิสาร
ครับ
อินทรอ่ะเมนูที่สามไหมครับ
อ่า เมนูที่สามนี่เลยครับ ข้าวไข่ขยี้น้ำปลาไก่ทอดราดซอส
อ่า
แกงใต้กุ้งครับผม
ข้าวไข่ขยี้
ครับผม
น้ำปลาไก่ทอดซอสกุ้งใต้
ครับ
สวยเป็นยังไงพี่
ตัวนี้นี่จะได้ความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศและพริกแกงของทางใต้เลยครับผม
อ่าโอเคผมถามนิดนึงร้านพี่เนี่ยได้รางวัลมิชลินอะไรบ้าง
อ่าเราได้มิชลินบิบกูมองสี่ปีนะครับ
โอ้เป็นถูกมองด้วย
สี่ปีซ้อนเลยครับ
เออ
อ่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ
ตอนนี้ก็ไปตามกันได้นะวันนี้เปิดวันแรกที่ชั้นแอล
วัน
จี
ใช่วันนี้เปิดวันแรกครับที่ดิวสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับมาอุดหนุนก็ได้ครับ
หรือไปตามกันที่สาขาได้นะที่ไหนฮะรัชดา
ใช่สาขาจะมีที่นี่นะครับแล้วก็สาขาใหญ่อยู่ที่สะพานควายครับอยู่ปากซอยอินทามระสามนะครับเรามีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมีที่เอ็มโพเรียมมีเซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
โอเคไปตามกันได้เลย
ขอบคุณครับ
ต่อไปเราไปร้านโซคอฟของเซ็นทรัลดีกว่า เขาพัฒนาขึ้นแล้วนะเป็นแบบ plus ใหญ่โตมโหระทึกไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครดี คนเยอะมากเลย ยังไงดีวะเนี่ย ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใคร โอเคก็คือมีทุกอย่างเนาะมีทั้งเหล้ามีทั้งกาแฟมีทั้ง soft drink หลายอย่างมากเลย โอเค จะปาดไป เดี๋ยวพาไปดู โอเค เราไปร้านที่เราค้าตอนแรกดีกว่าแล้วร้านคุณแอน คุณแอนก๋วยเตี๋ยวไก่ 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 สวัสดีครับ ร้านคุณแอนก๋วยเตี๋ยวไก่หรือเปล่าครับอ้าวแนะนำร้านนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
พี่ครับเอาเหรอ
เนี่ยเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่อย่าเพิ่งพอดีจริงๆจะให้คุณแอนนะครับมาพูด
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปร้านอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมา
ได้วันวันนี้มาแค่วันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณแอนเขาออกไปแล้วเขา
เออ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาใหม่
ไม่ผมพูดไม่เป็น
เออไม่เป็นไรพี่หล่ออยู่แล้วเราพูดได้
พี่จะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะสัมภาษณ์ถามถามอะไรหรือเปล่า
อ้าวถามที่
ถามพี่ถามผมก่อน
อ้าวครับเมนูเด็ดๆจริงเมนูไหนบ้างครับ
อ๋อ
แค่นั้นเลย
ได้ได้
อ่าโอเคอ่าขอบคุณเลยครับ อ่าเมนูเด็ดคือเมนูไหนบ้างครับ
อ่าสำหรับร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับเมนูเด็ดของเรานะครับก็จะเป็นเมนูคั่วรวมกุ้งนะครับตรงนี้
ครัวรวมกุ้ง
ใช่คั่วรวมก็จะมีไก่มีแฮมมีหมึกแล้วก็มีกุ้งด้วย
โอ้มีกุ้งเลยนะไม่เคยเห็นคั่วไก่จะใส่กุ้งเลยนะ
ใช่ครับผม ครับ
อ่าแล้วส่วนใหญ่นี่คือเมนูไหนขายดีสุด
อ่าขายดีสุดก็จะเป็น signature ของเราครับผมเมนูพระเอกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลย
อ่า คั่วไก่เลยร้านจริงอยู่แถวไหนครับผม
ใช่ อ่าต้นตำรับจะอยู่ตรงห้าแยกพระพาชัยครับ
ตรงพระพาไทย
ใช่ครับห้าแยกพระพาชัย
โอเค รางวัลมิชลินที่ได้นี่กี่ปีครับผม
อ่าหกปีครับผม
อ่า
นี่ครับด้านนี้ครับผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เรียนเชิญนะครับ โอเคไปสัมภาษณ์คุณแอนไม่ทันแล้วคุณแอนไปแล้ว <laughs> เอาไปไปร้านต่อไปกันดีกว่านะ <laughs> สบายผมเลย สบายจริงเพราะว่าแบบเราไม่ต้องไปเยอะร้านมันติดกันหมดอะนะ โอเค สังเกตว่าเปิดวันแรกนี่คนเยอะมากนะ คนเยอะกว่าเห็บอยู่ตอนเนี้ย เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไง อ้าว ไปร้านสว่างก้ามปู โอเค แนะนำร้านหน่อยครับ
ค่ะชื่อร้าน
ร้านชื่ออะไรครับผม
สว่างบะหมี่ก้ามปูรุ่นสามค่ะ
อ่า แนะนำเมนูหน่อยสักสามสี่เมนู
อ่าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงปูค่ะ แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวกุ้งพิเศษบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงพิเศษปูค่ะ แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงก้ามปูไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ อ้าวร้านสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาหันมาหน่อยกล้องหันมาหน่อย โอเค คือคนเริ่มมาเยอะละแต่ผมว่าลงไลฟ์ก่อนละกัน เพราะว่าร้านเยอะมาก คนก็เยอะจริงๆนะครับ ผมนับมาเนี่ยมีร้านมิชลินประมาณ ยี่สิบเอ็ด ร้านเนาะในในชั้นเดียวเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการรวมร้านมิชลินที่เยอะที่สุดในประเทศตอนนี้นะ ที่เซ็นทรัลพาร์คชั้น แอล จี วันนี้ขอไปกันนะครับ